ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ฮานอยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูด เก้า กับ เจ็ด ฟัน เจ็ด เจาะ เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เก้าสี่ เก้าแปด เก้าศูนย์ ชุดสามตัว เจ็ดเก้าสี่ เก้าสี่แปด และ สี่แปดศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ